น้ำดิทุกคนดูน้ำนี่คือน้ำที่มันแรงขนาดไหนอะ แรงครับผมบอกเลยนี่คือแรง แรงจัด นะทุกคนดูจากที่ไหนบ้างพิมพ์บอกที
นี่เป็นนาทีที่นายกันทัศน์พงษ์ไพบูลย์เวชนะครับหรือว่ากันจอมพลังนำทีมงานฝ่ากระแสน้ำเข้าไปช่วยชาวหาดใหญ่ที่ติดค้างอยู่บนหลังคา 35 คนนะตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวานนี้ก็ขาดน้ำขาดอาหารนะครับน้ำดื่มเนี่ยที่บอกว่าเขามีอยู่ติดตัวเนี่ยกำลังจะหมดลงนะครับรวมทั้งมีเด็กเล็กรวมอยู่ด้วย1คนนะครับท่ามกลางระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นและทั้งหมดเขาบอกว่าสภาพก็เริ่มจะอ่อนแรงแล้วจนกระทั่งตี 4ของวันนี้ครับกันก็เลยโพสต์บอกว่าตอนนี้เนี่ยช่วยเหลือทั้ง35คนออกมาได้อย่างปลอดภัยแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้หลายคนติดตามการช่วยเหลือ 35 คนนี้นะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผู้ใช้ Facebook เขาโพสต์ภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม เป็นกลุ่มเด็กกลุ่มผู้ใหญ่และวัยรุ่นรวมกว่า 30 คนเนี่ยต้องหนีขึ้นน้ำแล้วก็ไปอยู่บนหลังคา ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ เพื่อไปขอความช่วยเหลือ คือเขาโพสต์ข้อความมีการไลน์ผ่านช่องทางต่างๆเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็บอกว่าตอนนี้หลายคนเนี่ยอ่อนแรงแล้ว เพราะว่าข้าวไม่เพียงพอแล้วก็ไม่ได้นอนกันมาตั้งแต่เมื่อคืนของคืนวันศุกร์อะค่ะ จนถึงประมาณ 4-5 ทุ่มหลายคนติดตามโซเชียลยังไม่มีใครไปช่วย และในที่สุดคุณกันก็สามารถช่วยเหลือออกมาได้ในช่วงตี 4ที่ผ่านมาค่ะ
อีกเคสหนึ่งนะครับเป็นเคสที่กันจอมพลังเข้าไปช่วยก็คือเคสของคุณตาเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับอายุ 93 ปีคุณตาเนี่ยอยู่กับลูกอายุ 70 ปีครับภาพที่เปิดเข้าไปเจอในบ้านก็คือน้ำที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็กำลังจะท่วมถึงเตียงของคุณตาแล้วในน้ำมีตะขาบอยู่ด้วยครับทีมงานเนี่ยต้องยกเตียงออกไปจากบ้านก่อนที่จะนำคุณตาขึ้นรถไปส่งที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะครับ
ส่วนโพสต์นี้ค่ะต้องบอกว่าบีบหัวใจจริงๆค่ะเจ้าของ Facebook ขอความช่วยเหลือโดยระบุข้อความว่าแม่กับอาติดอยู่ที่บ้านเลขที่ 143 ถนนราชอุทิศมีผู้ใหญ่2คนค่ะแล้วก็มีคนเสียชีวิตอีก1คนซึ่งเป็นคุณยายติดต่อไปที่ไหนใครจะเข้าช่วยเหลือได้นะคะคือติดมาตั้งแต่ตี 5เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมจนถึงช่วงประมาณช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะดิฉันก็พยายามเช็คปรากฏว่ายังไม่มีใครเข้าไปให้ความช่วยเหลือนะคะแต่ที่น่าสนใจก็คือเขาบอกว่าสัญญาณโทรศัพท์ในการติดต่อเนี่ยติดต่อลำบากมากร้องขอไปแล้วให้เบอร์โทรศัพท์มาแล้วก็วงเล็บว่าณตอนที่เริ่มขอการช่วยเหลือเนี่ยแม่เนี่ยมีโทรศัพท์ที่แบตเหลือเพียงแค่ 30% จากนั้นมีการอัปเดตทุกครึ่งชั่วโมงว่ายังไม่มีหน่วยงานเข้าไปช่วยแล้วก็บอกว่าแบตเตอรี่เนี่ยลดลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งช่วง 5 โมงเย็นค่ะโพสต์ว่าหน่วยงานเนี่ยเขาแจ้งมาแล้วเขาบอกให้รอก่อนแต่ปัญหาก็คือศพของคุณยายที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเริ่มที่จะแข็งแล้วและแบตเตอรี่ของคุณแม่ก็หมดไปแล้วด้วยเหลือโทรศัพท์สำรองที่เหลือแบตอยู่ประมาณ 10 กับ 12% เท่านั้นจนกระทั่งช่วงค่ำโพสต์อัปเดตอีกครั้งหนึ่งว่าแบตเตอรี่ของคนที่อยู่ในบ้านทั้งหมดหมดไปแล้วนะคะพอถึง 5 ทุ่มเจ้าของโพสต์ก็แจ้งว่าได้รับการติดต่อจากหน่วยงานแต่ยังเข้ามาไม่ได้ เจ้าของโพสต์บอกว่าเข้าใจค่ะว่าน้ำแรงเข้าถึงลำบากแต่คุณแม่และคุณป้ายังรออย่างใจเย็นยังหวังว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะติดต่อกับญาติที่อยู่ด้านนอกเพื่อให้แจ้งพิกัดแล้วเข้าไปช่วยเหลือภายในวันนี้ให้ได้ค่ะ
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับนี่แหละครับเป็นคลิปเหตุการณ์ขณะที่ทีมเรือกู้ภัยอพยพผู้ประสบภัยที่อยู่บนถนนสายเอเชียหาดใหญ่ บริเวณแยกสนามบินไปทางแยกควนลังนะครับเขาพบผู้ประสบภัยกำลังว่ายน้ำไปที่บ้านริมถนนเจ้าหน้าที่พยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับแต่ว่าตอนนั้นอุปสรรคครับมีรถจอดจมน้ำอยู่หลายคันก็กังวลว่าอาจจะทำให้เรือเนี่ยล่มได้แต่ว่าทางผู้ประสบภัยเนี่ยสามารถว่ายน้ำไปยังบ้านได้อย่างปลอดภัยนะครับ มูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเซียเสี่ยงตึงหาดใหญ่ครับจัดเจ้าหน้าที่อาสา2ผลัดปฏิบัติหน้าที่กันตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับนำเรือฝ่ากระแสน้ำเข้าไปช่วยอพยพประชาชนนะครับผู้สูงอายุเด็กทารกแล้วก็สัตว์เลี้ยงออกมาจากพื้นที่ชุมชนชิดชนหมู่ที่ 3 ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับหลังจากที่มีการร้องขอความช่วยเหลือเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับ
ตอนนี้การช่วยเหลือยังคงต้องเดินหน้ากันต่อไปนะคะและที่สำคัญตอนนี้หาดใหญ่ต้องเรียกว่ายังไม่พ้นวิกฤตหลายหน่วยงานเข้าไปช่วยเหลืออพยพประชาชนนะคะและที่สำคัญศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกยังคงมีแจ้งเตือนอยู่นะคะคุณผู้ชมให้ประชาชนในพื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้ค่ะ